เอาแล้ว
เดียวกันไหมคะ พี่บอยสวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
ติดตามลายสก๊อตเขียวๆอะเสื้อน่ะ
ติดตามลายสก๊อตสีเขียวหมายถึงติด
ติดจะมีตั้งแต่ยังไม่มีลูกแล้วพี่ออนเนี่ย
เออ
หมายถึงพี่ติดตามผมตั้งแต่ผมใส่เสื้อลายสก๊อตสีเขียว
แล้วคุณบอยขอถ่ายรูปหน่อย นี่ดูแล้วใช่ไหม ดูแล้วใช่ไหม
นานมาก
นานมากเลยนานจนผมก็ไม่รู้ผมมีลายสก๊อตสีเขียวหรือเปล่า
นานมากเลย มีมีมี
มี จริงมาก
นี่เป็นลายสก๊อต
ผมใส่เสื้อลายสก๊อตสีเขียว
เป็นลายสก๊อตเออใช่
ตั้ง
สมัยไหน สมัยเป็นหนุ่ม
สมัย
นานนานนานมากเลยลูก
ไม่ไม่ คือพี่ก็บอกว่าสมัยเป็นหนุ่มนี่แหละ
เออ
แล้วตอนนี้คือแก่แล้ว
ไม่แก่ลูก
โอเคโอเคโอเค
ไม่แก่ติดตามตลอดเวลาเลย
โอ้ขอบคุณนะแล้วนี่พระใครอ่ะอันนี้พระใครอ่ะ
แต่วันนี้มา ของป้าลูก
นี่ป้า
สุพรรณ
มาจากสุพรรณคือผมจะเอามา
สุพรรณบุรี ไม่รู้อะไรลูกเก็บไว้ก็ลูกกับพ่อรถอะไรไม่รู้เรื่องหรอกลูก
โอ้โห อันนี้เป็นสมเด็จนะครับอันนี้พิมพ์สมเด็จ iPad นะฮะเขาเรียกใหญ่กว่าใหญ่กว่าโทรศัพท์ iPhone เขาเรียกอะไรวะ มันจะมีมันก่อน iPad อ่ะก่อน iPad จะมีอะไรอันนึง อ่า iPad mini อ่า iPad mini iPad mini นะครับสมเด็จ iPad mini นะครับแล้วด้านหลังนะครับ เขามีหลังประกัดด้วยนะ หลังประกัดเลยนะเนี่ยอันนี้ดีกว่าก้างปลาหอยแถด้วยนะนี่หลังประกัดนะหลังมีมีตาคุดด้วยนะแล้วมีประกัดด้วยนะอันนี้เหมือนเป็นประกัดจีนหรือเปล่าเนี่ย
ใครอะ
นี่ประกัดจีนป่าวะ ปลาตะเพียนหรือปลากัด ปลาตะเพียนไหม เออเออเป็นปลาตะเพียนไม่ใช่ปลากัดไว้เฮ้ยนี่นี่เหนือนี่เหนือชั้นกว่า เหมือนปลากัดเหมือนกันด้วย ไอ้
เนี่ยลูก
อ่าปลาตะเพียนนะอ่าปลาตะเพียนก็ปลาตะเพียนนะนะครับอันนี้คือ ไม่ใช่นะ
ดูหรอก
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรแล้วแล้วไม่เอากลับนะลูกกลับสุพรรณ
ถ้า ไม่ ไม่เอากลับนี่คือเรื่องใหญ่แล้วทีนี้
ภาระลูกอีก
ไม่ว่าอะไรครับ
ไม่เอาเลยลูกเพราะว่าจะกลับสุพรรณมันอยู่ด่านช้างลูกป้าอยู่ไกล
ฝาก
แล้วยังไง
นั่งรถตู้
แล้วไม่เอากลับแปลว่าอะไรครับ
ฝากให้คนบอย
ก็ฝากไว้ลูกเลยไม่เอาเลยลูกไม่ว่าอะไรไม่เอากลับเลยลูก
ฮะมาฝากไว้
ฝากไว้คนบอยเลยให้คนบอยเลย
ไม่เอากลับเลยลูก
ไม่เอา เดือน
ป้าป้าเอาไป ไม่เอาลูกป้าไม่เอา
เอาไปไว้ไหนอ่ะ
แล้วให้ผมไปทำอะไรอ่ะ
ยกโมทนาให้หมดไม่เอาเลยลูก
ยุ่งเลยคุณบอยยุ่งเลยงานนี้
จริง ป้าเอาไปเพราะป้าตัวคนเดียว
อย่างนี้ได้ไหมป้าผมให้ป้าห้าร้อย
เออเอากลับไปด้วย
ตัวคนเดียว
ป้าเอากลับไปด้วย ผมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
จบเรื่อง
ไม่เอาเดี๋ยวไอ้แถมันล้อผมว่าผมเล่น เดี๋ยวไอ้แถมันล้อผมเดี๋ยวไอ้เจ๊แถ
แถชัก แถชักเขาไม่ต้องไปฟังแถฟังบอย
เดี๋ยวไอ้เจ๊แถมันล้อผมไม่เอาไม่เอาผมให้ตังค์ป้าห้าร้อยผมไม่เอาพระ
ฟังบอย ไม่เอาป้าไม่ต้องไปกลับลูก
ไม่เอาไงผมให้ตังค์เลยเอ้ยวันนี้นี่ไม่ได้ไม่ได้เช่าเลยนะมีแต่ให้ตังค์อย่างเดียวนะ
เนี่ย ใจดีขนาดนี้
เออป้าเอากลับก็พายกลับนั่งรถตู้ลูก
มามาป้าไป
นี่เขาได้ตังค์แน่นี่
เลยจังหวัดสุพรรณ
นี่เจ้าเดียวกันมั้ย
ของเขาของเขาอยู่จันทร์ไม่ดูเลย
ป้านะป้ามานั่งรถตู้ลูกลำบากป้า
โอ้ คือ
ป้าไม่เอา เอากลับเลยลูก
ไม่เอาแปลว่าอะไรคือจะให้ผม
ใช่ป้าไม่สะพายกลับลูก
ไม่เอากลับด้วยแล้วอยู่กับป้ามากี่ปีองค์นี้อยู่กับป้ามากี่ปี
เด็กมันมันก็นานแล้วลูกตั้งรุ่นพ่อพ่อก็เสียไปตั้ง
อ๋อ อยู่กับป้ามานานป้ายังไม่อยากเอากลับบ้านเลย
ไม่เอาลูก
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้เจ๊แถมันเล่นหรอเจ๊แถมันเล่นรุ่นเนี้ย แต่มันไม่ซื้อนะมันขายอย่างเดียว
ให้แผลก็ไปลูก
ให้แถไปมัน ไม่เอาเดี๋ยวมันไปมันไปปล่อยต่อกลายเป็นบาปกรรมอีก
เออไม่เอาลูกบอยว่า
อุ้ยไม่เอาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูอย่างอื่นให้แล้วกันเนาะ
ได้
โอ้โหนี่เป็นไง ไม่อยากเอากลับบ้านด้วย
ไม่ป้าอาศัยเขาอยู่บ้านที่สุพรรณไม่มีบ้านเป็นของตัวเองถูกยึดไปหมดแล้ว
โอ้โหตายแล้วเรื่องเศร้าอีกแล้วกูป้าคือใครมาเจอผมห้ามเล่าเรื่องเศร้านะเดี๋ยวผมใจอ่อน
เนี่ยที่ป้าบอก
หนูอย่าเล่านะหนูอย่าเพิ่งเล่าเรื่องหนูนะ ว่าหนูโดนแฟนคนที่เจ็ดสิบเจ็ดทิ้งอะไรไม่เอานะ ไม่เอานะ
ยิ้มแอดมิดแอดมิดยิ้มแอดมิดเจ็ดสิบแปดรออยู่
ไอ้ อันนี้คนที่เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดนั่งอยู่นี่ เจ็ดสิบแปดรออยู่
อ๋อนั่งรออยู่ใช่ไหมคะ
แต่แต่คนนี้รักจริง
คนนี้รักจริงแล้วป่ะมด
คนนี้รักจริง
น้องคนนี้รักจริงไหม
พร้อมไปลำบากด้วยกันอ่ะ
พร้อมไปลำบากด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่
เออเดี๋ยวดีตาหวานนะมดนี่วันนี้ปกติมดเขาไม่ใส่เจลนะวันนี้เขาใส่เจลมานะ
อ๋อ แสดงว่ารู้ล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าจะมา
รู้ รู้เรื่องหน้าว่าจะมีเนื้อคู่
มันอยากเป็นเขยอีสาน
อ๋อ
เอออีสานโอเค
หนัก
พาไปกินข้าวจี่
โอ้โห ป้าบอกว่าไม่เอากลับบ้านนี่ไอ้โจ้มึงเอาไว้ห้อยไหม อันนี้เอา
นี่ได้ตังค์แล้วทองแท้
อ้าว
ได้ตังค์แล้ว
อ้าวป้าได้ตังค์อันนี้กรอบทองขายได้
ได้ไหมลูก
กรอบทองขายได้น่าจะได้หลายพัน
อันนั้นเขาฝากมาข้างบ้านด้วยนะ
อ้าว
ก็เห็นว่าป้าเนี่ยมาหาหนูลูก
อ๋อคือกรอบทองไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ลูก
โอเค คือสรุปกรอบทองก็ไม่ใช่ของป้าอีก
อันนี้ได้ลูกเราไปไหน
แย่แล้วทีนี้
นี่เดี๋ยวมีหน่วยคัดกรองให้ หน่วยคัดกรองละเอียด
หน่วย แซกแซกเอาไหม เผื่อไปเอาไปขายขายแถได้แถมาอาจจะซื้อสิบบาทยี่สิบบาท โอ้โห
ห้องนอนว่างแล้ว
ว่างก็เอาไปลูก บ้านป้าบ้านไม่มีว่างห้องนอนว่างเอาไปลูก
ชอบว่ะ ป้าเขาน่ารักมากเลยป้าบอกว่า คือคือน้องผมที่ร้านน่ะชื่อแซกบอกว่าไม่มีที่นอนแล้วพระเต็มบ้านแล้วบอก ป้าบอกให้เอาไปด้วยเอาไปนอน ไปเป็นหมอนข้างเหรอ แซกต้องเอาไปเป็นหมอนหนุน จะได้เห็นนึกถึงหน้าไอ้แถมันจะได้นอนหลับฝันร้าย โอ้โห เอาไหม ป้าเขาให้ฟรีก็ไม่เอาเหรอ ให้ฟรีก็ไม่เอา มึงใจร้ายกันมาแล้วนี่
แถมตังค์ให้
เราต้องแถมตังค์ป้าด้วยนะ
ป้ากลับเลย
ไม่ไม่แต่ผมให้ป้าห้าร้อยผมไม่เอา ไม่ผม
ค่าค่าหิ้วพระมาให้ให้คุณบอยเช็ค
เอ้ยอันนี้ขายได้นะแต่ลองไปถามเขาก่อนว่าเขาขายไหมกรอบเฉพาะเศษทองอ่ะกรอบ
เขาสั่งมาขายค่ะ
เขาสั่งมาขายด้วย
จ้ะแต่ป้า
อ่างั้นป้าเข้ามา
แต่ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นวิธีป้า
เออนี่ของป้า
อ่า อ่าผม
อาจารย์คนนี้ขอถ่ายรูป
อ่าผมให้ห้าร้อยนะผมไม่เอาพระนะโอเค
คุณบอย เอาคุณบอยลุกขึ้นมาถ่ายรูปหน่อย
ขึ้นมาถ่ายรูป
มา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 คนนี้ที่บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนนะที่เดี๋ยวก่อนจะเพิ่ง
คนคนสุราษฎร์จะมาอยู่ศรีสะเกษ
บ้านอยู่สุราษฎร์แต่ไป อ่าอยู่ศรีสะเกษ
ตอนนี้มาหาลูก
มาหาลูกที่กรุงเทพ
ไม่
ไปกินข้าวที่ปทุมแต่มีเมียอยู่สุพรรณ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
เยอะไปเยอะไป
เดี๋ยว
พี่บอยอันนี้อันนี้
<laughs> ไม่ถ่ายรูปไว้
อันนี้
โอเคโอเคมา
ของยาลึกหน่อย
อันนี้เขามี ไม่ออกเลย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่เราศรัทธาความสามารถเขา
อันนี้ ไม่ไม่เล่น ยังไม่เล่นกันใช่ครับป้าได้ห้าร้อยแล้วนะเฮ้ยวันนี้รู้สึกว่ามีแต่เอ่อมีแต่ยังไม่ได้ตังค์นะ
ตั้งแต่ เงินพันแปดอ่ะเงินโบนัสอ่ะจีนอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นพันล้านวะ แต่ว่าเราก็ศรัทธา ตามเขาคลิปตลอดตามดูคลิปตลอด
โอ้นี่ตัวจริงครับนะพี่ท่านพี่ ต้องเรียกอะไรลุงแล้วมั้ง ต้องเรียกพี่อายุเท่าไหร่ต้องเรียกลุงไหม พี่สุราษฎร์
ครับ
พี่อายุเท่าไหร่ครับเรียกพี่หรือลุงดิ
ผมเหรอ เจ็ดสิบสี่จะเจ็ดสิบห้าแล้ว
โอ้โหเรียกลุงแล้วกัน
เก้าสี่สองสี่เก้าสี่
โอ้โห
หนักนะล่ะใกล้จะตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่แข็งแรงอันนี้ดูแข็งแรงนะ มามากรุงเทพนี่คือ
มาหาลูกหาหลาน
มาลูกลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ลูกสาวเป็น ศึกษานิเทศประมาณห้าสิบมั้งสี่สิบกว่าสี่สิบแปดสี่เก้า
อายุ โอ้ลูกสาวท่าน แล้วลุงมีกิ๊กไหมตอนนี้มีกิ๊กไหม
มีมีมีหลานแล้วสองคน
<laughs> อ๋อมีหลานนะโอเคผมบอกมีกิ๊กไหม <laughs> อันนี้แซวนะแซวนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
แซวลุงนะครับ
ไม่ผมดูคลิปเขาตลอด
อ๋อครับผม มันยังไม่เล่นเลย เฮ้ยระวังชนหลังพี่เคงพี่เคงหลบหน่อย ไหนพี่เคงถูกใจน้องหนองบัวลำพูนะ ไหนพี่เคง ยังไม่เล่นเลย โอ้โหเผลอแป๊บเดียวแม่งทุบเลยวะเนี่ย ไม่ได้ดูจอหน่อยเดี๋ยวแม่งทุบเลยอะไรนะ
ไม่เขาเอาดูไปแล้ว วางก่อน ใจเย็นๆ
<coughs>
ต้องให้
ให้เจไปไหนวะ
เข้าห้องน้ำ พี่บอยเตะกับทีมชัยนาทวันไหนครับ
อะไรนะ
เตะบอลกับทีมชัยนาท
อ๋อเตะวันอาทิตย์ครับ แต่เดี๋ยววันคือจริงๆผม เรียกว่าเรียกว่ากลับมาจากพัทยาแล้วเข้าพันทิปก่อนด้วยนะวัน วันอาทิตย์ที่เจ็ดเช้าเนี่ยผมยังอยู่พัทยาอยู่ฮะเช้าก็รีบตีรถกลับมาที่พันทิปงามวงวานเพื่อมาเข้าร้านก่อนนะครับแล้วเที่ยงเที่ยงบ่ายๆค่อยเดินทางไป ชัยนาทนะครับ เรียกว่าเดินทางไม่พักเลยนะฮะ แต่ตั้งใจจะไปเตะกับชัยนาทนะครับเพราะว่าชัยนาทนี่ดู เอ่อเพจชัยนาทนี่เขาโพสต์ตลอดนะครับว่าชนะแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ และทีมบอยท่าพระจันทร์จะรอดไหมเนี่ย <coughs> ถ้าทีมบอยท่าพระจันทร์ไปแข่งหลายที่ด้วยฮะหมายถึงว่าสมาชิกในทีมก็ไปแข่งกันหลายที่นะครับแล้ววันนั้นจะมารวมตัวกันไม่รู้จะมีเรี่ยวมีแรงหรือเปล่า เอามา อันนี้ไม่ได้ อันนี้อันนี้คือไม่สั่ง มันครับ <coughs> เชี่ยดู เอ โอ ที ดิ
ขึ้น ขึ้นมา
แม่ง
สิบบาทนะจากสามสิบปลาย
ยี่สิบมายี่สิบกว่า แม่งนี่กูแบบ ไม่ดูเลยเนี่ยมันเพิ่งมาเห็นมันเนี่ย
ๆอะไรนะ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะ แล้วกูไปดักการบินไทยเมื่อวาน ไปนวดตื่นมาเอาเหี้ยแดงเลยขาดทุนเลยกู
พี่แมนจะเดินหรือจะเดินหรือเดินยังไง
ทองหรือเปล่า อันนี้ขายได้นะ น่าจะ แยกไม่ออก ขายได้ราคาทอง เนาะถ้าขายรับซื้อแต่ไม่พระเขาไม่เล่นกันนะแต่เขาได้ราคาทอง
อ่านะ
สวัสดีครับเตะกับทีม ผมอย่าไปเล่นกับเขาเลยฮะ แค่นึกถึงหน้ามันก็สกปรกแล้ว ทีมนี้เอ่อตัวเขาไม่มีราคาแต่ทีมเขาอาจจะมีคนเล่นก็ยังพอทนนะ อ่าผมไม่ได้เล่นกับเขาครับ มันเสียเท้าครับ
ไม่ไม่ใช่
<coughs>
ไม่น้อยนะคนมาถามเยอะแยะ ไม่น้อยนะคะคนมาเยอะนะ น้อย
อันนี้ยังไม่เอาครับมีองค์อื่นไหมครับ อันนี้พระแท้แต่ยังไม่ค่อยเล่นกันครับ มีไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้มีอีกไหมฮะ ไอเจดูดิ โจโจดูพี่เขาหน่อยพี่ก็อาจจะมีอีกลองเพราะที่หยิบมาเป็นพระแท้แต่ยังไม่เล่นกัน เดี๋ยวรอดูคุณพี่คนนี้กัน
อันนี้ของ